เมื่อเรามีเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เราจะรู้สึกถึงความสุขและความสงบในจิตใจของตนเอง ความเมตตาไม่ใช่แต่เพียงการปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์เท่านั้น แต่ยังหมายถึงการกระทำที่ช่วยเหลือและสนับสนุนผู้อื่นอย่างจริงใจ แม้แต่กับผู้ที่แตกต่างจากเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ศัตรู หรือแม้แต่สัตว์ ท่านเน้นว่าความเมตตาเป็นสภาพจิตที่ปราศจากความก้าวร้าว และเปี่ยมด้วยความปรารถนาดีต่อผู้อื่น องค์ดาไลลามะยังกล่าวอีกว่าความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการไว้ใจผู้อื่น จะช่วยลดความกลัวในใจเรา พร้อมทั้งสร้างความมั่นใจในตนเอง เมื่อเราเปิดใจยอมรับผู้อื่น เราจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป ท่านยังยกตัวอย่างว่า แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก หรือเผชิญกับปัญหาใหญ่ในชีวิต ท่านก็ยังสามารถหัวเราะและมองโลกในแง่ดีได้ เพราะหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา จะนำมาซึ่งความเข้มแข็งและความสุขที่แท้จริง ท่านสอนให้เราฝึกฝนจิตใจให้เปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา เพราะความสุขที่ยั่งยืนเกิดจากปัจจัยภายใน คือสภาพจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนให้เห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริง เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี